พระธาตุกลางน้ำ มหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำโขง ตั้งอยู่กลางลำน้ำโขง ณ บริเวณคุ้มวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เดิมชื่อพระธาตุหล้าหนองคาย ต่อมาเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่ว่า พระธาตุเมืองหนองคาย ตามตำนานโบราณกล่าวว่า เป็นพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เดิมตั้งอยู่บนบกริมฝั่งน้ำโขง สร้างขึ้นเมื่อปีพศสิบเก้า โดยพระอรหันต์ห้าองค์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเก้าองค์ มาประดิษฐานไว้ณเมืองล่าหนองคาย โดยมีพระมหาสังฆวิชัย พร้อมชาวเมือง และพญาสุทโธนาคราช ร่วมกันสร้างอุโมงค์หินบรรจุพระบรมธาตุไว้ ต่อมาพศสองพันหนึ่งร้อยเก้า พระเจ้าชัยเชษฐา และข้าราชบริพารจากเวียงจันทร์ ร่วมกับชาวเมืองหนองคาย สร้างพระมหาเจดีย์ครอบอุโมงค์พระธาตุไว้ การต่อมากระแสน้ำแม่น้ำโขงได้ไหลเปลี่ยนทิศทางกัดเซาะตลิ่งฝั่งเมืองหนองคายพังลงเรื่อยๆ จนถึงองค์พระธาตุ ในที่สุด องค์พระธาตุก็ได้พังทลายลงในแม่น้ำโขงเมื่อวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า พศสองพันสามร้อยเก้าสิบ เวลาพลบค่ำ เมื่อน้ำกัดเซาะนานปีเข้า องค์พระธาตุก็กลายเป็นตั้งอยู่กลางแม่น้ำโขง ดังที่ปรากฏเป็นพระธาตุกลางน้ำให้เห็นดังเช่นปัจจุบัน ซึ่งอยู่ห่างฝั่งหนองคายประมาณสองร้อยเมตร ขณะทีมงานลงเรือถ่ายทำเพื่อเก็บภาพความมหัศจรรย์ของพระธาตุกลางน้ำโขงในระยะใกล้ เป็นช่วงเดือนกันยายน ซึ่งน้ำโขงกำลังไหลหลากในปริมาณมาก ทำให้ไม่สามารถมองเห็นองค์พระธาตุได้ชัดเจน เหมือนช่วงเดือนธันวาคมถึงพฤษภาคม ซึ่งจะมองเห็นองค์พระธาตุโผล่เหนือน้ำสูงประมาณสามเมตรได้ถนัดชัดเจน จึงปรากฏแต่เพียงกระแสน้ำโขงที่เชี่ยวกรากหลั่งไหลปะทะองค์พระธาตุเกิดเป็นฟองคลื่นน้ำวังวนให้เป็นที่สังเกตจุดที่ตั้งองค์พระธาตุ จากเหตุการณ์พระธาตุพังทลายลงกลางแม่น้ำโขง ทำให้ชาวเมืองหนองคายเชื่อว่า เป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของพญานาคได้กระทำการอัญเชิญพระธาตุไปประดิษฐานที่เมืองบาดาลเพื่อรักษาไว้มิให้สูญหาย และบริเวณนี้ชาวบ้านคุ้มวัดธาตุยังประสบกับเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่องค์พระธาตุกลางน้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า บริเวณพระธาตุกลางน้ำมีชาวบ้านเห็นสัตว์ประหลาดลักษณะเหมือนงูขนาดใหญ่ขึ้นมาแหวกว่ายลอยทวนน้ำเล่นอยู่ใกล้ๆกับองค์พระธาตุมองเห็นเป็นทางยาวออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร ชาวบ้านใกล้ๆต่างแห่แหนมามุงดูสิ่งประหลาดกลางน้ำโขงกันเต็มฝั่งสร้างความแตกตื่นโกลาหลโจทย์ขานกันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าเห็นเหมือนงูตัวใหญ่ยาวสิบเมตรเห็นลำตัวเป็นสีดำสีเขียวเห็นเกล็ดเป็นมันแวววาว บ้างก็บอกว่าเห็นเหมือนปลาประหลาดที่ทหารอเมริกันจับได้ทางแถบทะเลแดงซึ่งมีความยาว ยี่สิบสาม ฟุต ลำตัวเป็นเกล็ดมีเจ็ดสีมีเลือดสีเขียวหัวเหมือนพญานาคตามโบสถ์เสียชีวิตเพราะถูกใบพัดเรือปั่น ทหารอเมริกันเรียกชื่อว่าออฟิช แต่คนไทยลาวลุ่มน้ำโขงเรียกว่าพญานาค บางคนก็ว่าเหมือนปลาดาบเงินที่อาศัยอยู่ในทะเล บางคนบอกว่าเป็นฝูงปลาไหลยักษ์ในแม่น้ำโขง บ้างก็ว่าเหมือนกลุ่มปลาตูหนาขนาดใหญ่ขึ้นมาว่ายน้ำเล่น บ้างก็อธิบายว่าเป็นผลจากกระแสน้ำเชี่ยวของฤดูน้ำหลากไหลกระทบองค์พระธาตุทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำขึ้น แต่ชาวบ้านแถบนี้เชื่อว่าเป็นพญานาคที่เฝ้าพิทักษ์รักษาองค์พระธาตุขึ้นมานมัสการพระธาตุกลางน้ำเป็นนิมิตให้ผู้คนได้เห็นในช่วงเข้าพรรษา และยังเคยมีบั้งไฟพญานาคปรากฏขึ้นให้ผู้คนได้พบเห็นที่พระธาตุกลางน้ำแห่งนี้หลายครั้ง
ดำๆอยู่พุ่นน่ะ นี่นี่ดำๆอยู่นี่เห็นปะ
ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์บริเวณพระธาตุกลางน้ำโขงอำเภอเมืองหนองคายแห่งนี้ ได้มีปรากฏการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของไทยและตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดวันออกพรรษาของลาว
เงาๆ
ได้มีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเหนือพระธาตุกลางน้ำโขง
เออนี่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 แม่นหมดละ
เมื่อเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา และนี่คือภาพปรากฏการณ์ประหลาดที่นายวิสุทธิ์สัตยเลขาช่างภาพวิดีโอสมัครเล่นบ้านเลขที่ ศูนย์หกหกทับสอง ซอยเก้า บ้านวัดหลวง ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ถ่ายภาพได้โดยบังเอิญ ท่ามกลางสายตาชาวเมืองหนองคายนับร้อยที่ได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นอยู่นี้ร่วมกัน ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ต่างเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ที่พญานาคเจ็ดตนว่ายน้ำมาสักการะพระธาตุกลางน้ำโขง
แม่
เหตุการณ์ประหลาดครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นเวลา
เพิ่งกันเบ้ปากเลย
สิบสามนาที
รู้ไงอะ
สารคดีชุดนี้ได้นำมาให้ท่านชมเพียงบางส่วน หากท่านสนใจต้องการชมภาพเหตุการณ์เต็มทั้ง สิบสาม นาที รวมถึงการสัมภาษณ์นายวิสุทธิ์สัตยเลขา ช่างภาพวิดีโอสมัครเล่น และการแสดงทัศนะต่อภาพนี้ของท่านพระครูพิสัยจิตจาธร เจ้าคณะอำเภอโพนพิสัย เจ้าอาวาสวัดหลวง โปรดติดตามชมรายละเอียดได้จากสารคดี วีซีดีชุด พญานาคตัวจริง สำแดงตนกลางน้ำโขง ซึ่งบริษัทเย็นสบายไทยลาวจำกัด ได้จัดทำเป็น วี ซี ดี นำออกเผยแพร่แล้ววันนี้
แล้วบัดนี้เพิ่นสิลงไปหาธาตุ